อันนี้
ใส่บีเลยเด้อ
นี่เสียนี่ คนคน ที่ใส่อีโอ้ยเบิ่คือบ่ใส่เจียว
ไปแล้ว
ใส่จนเบิดเหรอ
บ่
มึงเดี๋ยวทำนี่ตัวเนี้ย
สีพายฝ่ามา
อยู่ในตู้เย็นเด้ คนยังค่ำไหม
ที่ตัดกันแบบ
โอ้ยเหมือนเป็นบ่
เบิดเบิดเหลือ
เหลือเหลือขอนหน่อยอยู่เลย
เราอยู่บ่ล่ะ
เบิดเด้
เออ
แต่ว่าสิมาบ่มาบ่ฮู้จักกันล่ะ
โอเคอย่างนี้บอก
เราอยู่อยู่บอกแล้ว
เป็นไรนั่น
อ๋อ
อืม
กันนี้จัดการ
อะไรครับ
ขอขอเมียขอขอเมีย
ครับครับ
สี่คนสี่อะไม่ใช่หรอ
ผมอีกเหลือ
เอาอยู่เอา
คนยังค่ำสิหอม
คนยังค่ำมันสิหอมเด้
อืม
บีคนยังค่ำ
โอ้ส่วนใหญ่เดี๋ยววันนี้เลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุทุกคนไม่กินไส้จุ๊กันนะครับเลย
เป็นเหี่ยวสิ
เวลามาสิเวลา
บัวบัวบัวมา
ดิ้ง
บัวกินซุปว่ะ
ผมว่าบ่จะเอานี่ก้อยนี่ไงด็อกเตอร์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหยอดนี่นะ
เราขาวอยู่
บ่บ่ถึงนี่นะ
ให้มันหอมหวานหวานเดี๋ยวยกแต่ว่าอันนี้มันหอมหวานไหม
เอ้ยคนยังค่ำมันสิหอมบานเด้
อืมเนี่ย
หาตัวเย็น
แต่มันเขายกแล้วสิเขายกแล้วแล้วสิ
ซอยใหญ่จังซี่ไหมด็อกเตอร์
มาก็มาบวกส่วนเจ้า
เอาสิ
เอาไหม
บ่
โอ้เป็นจังหวะ
นุ่ม
บอกพี่ของแค่
เวลาผมยกเหมือนหัวฟ้าเขาติ
โอ้ตอนใหญ่
อืม
ต
ซอยใหญ่
เที่ยวกันติ
คนไหนยังจะบาดคนแล้วแต่น้องโอ้ย
เอาที่เลย
ว่าเป็นยังไง
ไปก็ไปเนี่ย
แต่ว่าพออันที่นั่นแล้ว
อืม
รับอันอุ่น
อืมอืมอืมทีมงานเพิ่น
เอาบ้านบ้าน บ้านเขาจะอยู่ไหน
อันตรงข้ามเมืองเอก
ผมมีวะ
อืมแซ่บไหมหอมหวานดีดิ
นี่แหละ
บีก็จบแซ่บตรงข้ามเมืองเอกไหม
อืมแล้วนี่เสือนี่เสือจูเสือจูเสืออย่างนั้น
เขาเขากำเขาเขากำดิเขาเอิ้น
ดิ้นไปก็
สวัสดีครับ ว่า
หัวหน้าคือห้องอ่างครับ
เอา
นั่นต่อเอามา
ห้องอ่างนานามาซิมนี่เสือนี่ จูเสือนี่ไหมดีว่าโอ้
เลือกแค่ไหนได้อ่า
อ๋อ ดอกเตอร์บอกลาคือ <coughs> พอพ่อผ่านเนี่ยที่ยัง มีแนวมีแนวคือตอนไหม
มีอยู่
โอ้โห เนี่ยมันคัก
กินมันจังเลย
แมบแมบแมบอยู่เลย
ผักกระเดา
คิดนี่
ผักกระเดาผักกระเดา เพิ่นมาผักกระเดาดิ ผู้เพิ่นไทย
วันหน่อยมันคือดอก แต่ลูกเขากำ
ฮัลโหล
เดา
โอเคโอเค
เสียฟองยาวเลย ถือคำเดียว
อาจารย์คิดว่า
บอกแล้วบอก
เป็นยินนี้เอื้อนหรือไม่นี่
อ๋อ
หำเหยียบเบรกก็ว่ากูยอมเบรกว่าหำ
ป้าต้องขมต้องเผ็ด
ชิ้นชิ้นของคนเจ้าบ่ทันเนาะ
มึงรวมมึงรวมมาให้มันเหยียบมึง
เรื่องมันก็เปล่าไปดอกกูดอกกูไพ่บ้านเลยเนาะเปิด
หัวหน้าปิดไฟไปล่ะ
ว่าแล้วหำอยู่ในสวนอยู่ว่ะ
เดี๋ยว
ไฟ
ไฟดี
ว่าเบรกอะไรไม่เหยียบเต็ม
มันจะทอดมันหยัง
ย่างเผ็ดเลย
เอาพี่แม่
เพลงงั้นมันกระถินยากมเนาะ
ป้า
เนี่ยเขาอยู่เขาเพชรแต่เพชรเขาบอกง่าย
โอ้เพชรอันนี้หรอวะ
น้องนี่บ่ให้เจ้าคนนี้เดี๋ยว
ไหยังแล้วแล้วแต่เอามาแม่นี่ว่ามาเนี่ยของกันเลยคนอยู่ห้วย
นั่น
คนออกมาตัวมาหาดอก
โอ้ยเยอะอยากตกฟ้า
เนี่ยก็กินอย่างกินอย่างนี้ดีวะ
กินยากกินแช่มเลยอยากกินหัวมัน
มันกินเราเต้าซื้อมาเราว่าคือว่ากูไม่เห็นหลักคือว่าอยู่เราวันเนาะ
บ่ได้กินตัวหรอดิ
เออตัวเราว่าอยู่
บ่ได้
เอามามาหน้ามา มันต่อยหางด้วยนี่
โอ้ย
ตุ๊ดตุ๊ดนี่ต่อย
มามา
ยับต่อยต่อยยับมา
ต่อย แล้วของเนี่ยแม่เนาะ
มามาอาจารย์มา
โอ้โหแล้วเตือกไหวอยู่